บ่วุ้นเส้น
ไอ้ยักษ์
นี่ซั่นนี่แหละ
กินขนมปังบ่มีนมแซ่บอยู่ว่ะ
จับเลย นมบ่มี
นมบ่มี พุ่นเด้นม เห็นบ่
ฮะ
พูนนมน่ะเห็นบ่
นมกระป๋อง
เฮ้ยนมจากเต้าเนี่ยเว้ย กินบ่ เอาบ่เว้าตรงๆบอกมา
บ่
ไปนะ กล้าไปขอเขาบ่เอา กล้าบ่
บ่แล้ว เขากินฟรีเอาละ
หาลงไฟฟ้ามาอยู่
นี่พุ่นน่ะ
ว่างบ่ทันอ่านไลน์อ่านเฟซอยู่
ไปแม่
ว่าสิมาวันที่8เด้
กินขนมปังบ่มีนมบ่แซ่บดิ ทิดยักษ์สิไปขอนมนำผู้สาวแล้วบัดนี้
บีบใส่ให้อ้ายแน่มันจะเด้อ
ไป ผู้สาวกำลังกินอยู่นี่ นี่ยังมาให้นี่ วุ้นเส้น ไอ้ยักษ์มาหา
อีหยังอีหยัง
เดี๋ยวปิดเพลงไว้ก่อน
มันหยัง
ฮะ
คือมาหาวุ่น
มีนมบ่
ฮะ
นม
เอาไปให้หยังนม
เอาใส่นี่ไงเป็นน้ำตาล
<laughs> ยังเกาะ
ขนมปัง
เออเอาหยังใส่
นม
นมอยู่ใส่บัดนี้
น้ำควายบ่
นมบ่มีแหม
เออเอาอยู่ใส่บัดนี้
นมก็เอา
เอาน้ำไผ่นมนะ
นะ
เอามาบีบเอายังมา
เอาละ ไปบีบเอาไปบีบเอาแล้วเขาบอกไปบีบเอาเฮ้ยเฮ้ย
ว้า บ่บีบอก
เฮ้ย เขากินเขามือเขาบ่ว่าง
เออคอยกินเขาอยู่แหม
ไปบีบเอาเร็วๆ
มาบีบเอาเองตัว
ไปเร็วๆโอ้ยเนาะ
เอาเงินกระป๋องก่อนเนาะ
โอ้ยนมกระป๋องมันบ่แซ่บ มาดิ ไปบีบเอานมมาแล้วมันสิบ่แซ่บ
ว่าเราอิ่มแล้ว
มันบ่อิ่มดอก ไปเขาบอกไปบีบนั่นนะ
มาบีบเอาทำไมนม
ไปฮื้อเบิ่งนู่นมีบ่
บ่บีบอก
ไปฮื้อเบิ่ง โอ้ยเนาะ ไปฮื้อเบิ่ง
บ่
เขาสั่นให้พี่อายมาฮื้อเด้ไอ้ยักษ์
ไม่บีบอก
ไปบอกพี่อายมาบีบไปเร็ว
มามามาบ่บีบ
เออมาบีบเจ้าเป็นคนตรงเด้อ
ไปที่เครื่องต้องอ่ะ
เจ้าเป็นคนตรงเด้อ ไปผู้ใหญ่บ้านมาบีบ
อันก็ยังว่าไม่บีบเลย
บีบหยัง
บีบลง
ก็บ่บีบเอา
ฮะ
บีบเอารถไปมาไปมาบีบ
ไปเร็วๆเพิ่นสิพาไปน่ะโอ้ยเนาะ
แก้เสือพุทธ
มาบีบเอานี่
ไปแม่ไปบีบเอา
มา
ไปนั่นโอ้ยเขาบอกแล้วหั่นโอ้ยอย่าทำคืออะไรไปเนี่ย
โอ้ย
ไปแม่
ไปแม่
สิไปหรือบ่ไป
อิ่มแล้ว
เจ้ากล้าบ่เอา เจ้ากล้าบ่เอา
ใช่
กล้าบ่
มากะ
ไปยังคือบ่กล้า
เขาขี่ไป
เขาสิถีบ คุณกล้าบีบนมใส่ให้เราอยู่บ่
มาเอา
มาเอาแม่
มาเอาละแม่
ไปจู้โจมเลยวุ่น
ข่อยว่าเทียบเจ้าดอกนี่เบิ่งด้วยพีบข่อยก็บ่ได้พูด
อุ้ย จู้โจมเลยวุ่น ไปเลย บีบนมใส่ให้เลย
มา
เมืองเขาบ่
เอามา มาเลยแม่ไอ้ยักษ์เบิ่งเบิ่ง จะกินว่าให้ผู้หน่อยผู้จอย เอามา
เอาให้เขาบีบใส่ให้ให้แม่
เจ้าคือบ่บีบเอา
มาบีบไปเรียกเขาสิก้มให้หั่นนะ
เออนี่เอา
เอาวุ่นก้มก้มก้ม
บีบเอานี่เอา
เอาบีบไปแล้วเนี่ย
กูสิหักดิ
บีบแม่ เอามือมาสิสอนแล้วเร็วสิบอกวิธีรีดนมนี่ มาเอามือมา มือมาสิบอกเออมาวุ่นก้มวุ่น
เอา เอา
เอา
มือไปเองนะ
เฮ็ดจังไดเอา สมมุติว่าเขาให้รีดอีหลีเฮ็ดจังไดเอา เอามือขึ้นมาก่อน
อย่าสอนอย่าสอน
มือหนึง เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดต่อไปดูเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เฮ็ดจังได โอ้ยหากินคนเลย แกล้งกันม่วนๆพี่น้อง อ่ะกินมานี่
กินน้ำปัง
กินน้ำปังบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ